ก็ขอสวัสดีครับ เพื่อนๆครับ หลังจากห่างหายกันไปนานช่วงโควิดนี้ วันนี้ก็ มีพระมาแนะนำครับ เป็นพระ พื้นที่จังหวัดลพบุรีแถวบ้านผมเองครับ เป็น พระที่ แถวบ้านหวงแหนมากครับ เผื่อใครไปเจอนะครับ เป็น รูปหล่อ หลวงพ่อบุญมี รุ่น ยันสังคตินะครับ เป็นรุ่นสองนะครับ องค์นี้สร้าง ปีสองห้าหนึ่งสอง ก็มาแนะนำกันครับ สไตล์ภาพปั๊มครับ เป็นภาพปั๊มก็จดจำใบหน้า จดจำ ความคมชัด เส้นสายนะครับ รายละเอียด พระปี หนึ่งกว่านี่ การแกะบล็อกจะมีเสี้ยนเยอะครับ ทำตัวหนังสือตามยันสังฆานี่ครับ ตามซอกแขน นี่นะครับ ดูได้หลายมุมครับ อันนี้เป็นการสร้างแบบว่า เหมือนหลวงพ่อนั่งเป็นเพชรกับ จะสื่อว่า กลับร้ายกลายเป็นดีนะครับ ปัจจุบันนี่อยู่ หลักหมื่นกลางนะครับ ราคาขึ้นไปเรื่อยครับ ก็เช่าหาก็ควรระวังให้ดีๆครับ มีหลายฝีมือ นี่ครับ เบสิกผ้าปั๊มครับ เป็นเนื้อทองเหลือง อายุป่านนี้ก็ต้องสาแดงขึ้นเลยครับ นี่ครับ จดจำ รอยปาดนะครับ กับตัวตัดนี้ครับ ต้องเป็นแบบนี้เท่านั้นนะครับ ถึงจะแท้แน่นอนครับ ตัวตัดนี้ทำไม่ได้ครับ นี่ครับ จดจำไว้เลยครับ แคปไว้ ก็ดีครับ สวยครับ สวย น่าใช้ครับ ประสบการณ์เยอะ หลวงพ่อบุญมีวัดเขาสมอคอน ท่านโด่งดัง มากครับ ในจังหวัดลพบุรี มีหลายอย่างครับ ทั้งมีดหมอทั้งเหรียญนะครับ พระผงก็มีครับ นี่เราจะดู กันหนังสือหลวงพ่อเลยครับ มาเทียบกันดูเลยนะครับ เพื่อเป็นมาตรฐาน นี่ครับ ตัวตัดร่องตัวตัดนี้นะครับ ที่ผมให้ดูไว้ เป๊ะครับ เป๊ะเลย จะว่าองค์เดียว นี่ดูองค์อื่นด้วยนะครับ นี่จดจำใบหน้า จดจำพิมพ์ ที่สำคัญคือตัวตัดครับ วงเดือนกับตัวตัด จะจบตรงนี้ดูจบง่ายสุดครับแบบนี้ นี่ครับวันนี้หาตลับมาใส่หลวงพ่ออยู่ครับ เป็นกระเช้าเลย นี่ครับเผื่อเพื่อนๆไปเจอครับ ก็ใครมีก็ ทักกันได้ครับ ยินดีครับยินดี ก็ วันนี้ก็กลับ ขอบพระคุณครับ